ผม แล้วไล่ยิงต่อไปครับผมท่านผู้ชมฮะ นั่นแหละฮะ YouTube ก็เป็นตามสันดานมันนะฮะ ผมว่ามันแปลกๆนะมันไม่น่าจะน้อยขนาดนี้นะฮะ
Does this hurt more?
ด้านบนครับผมท่านผู้ชมฮะ กิวกอดฮะวิ่งมาแล้วฮะหนีออกมาก่อนครับผมแล้วก็เป็นเก้าต่อเก้านะครับการเงินนี่เท่าๆกันนะ นำกันอยู่นี่โอ้ไม่เอาฮะองค์หญิง นะไหลกับเข้าไปแบบนี้โอ้โหต้องหนีฮะขี้ลาแต่ขี้ลาหนีมาเจอเจอตอป่ะฮะ tower mid lane ครับผม
Team tower has been destroyed.
ได้ไปก่อนฮะอ้าวแล้วตีมี่ตีมี่โดนล้อมจับไหมฮะ แล้วตีมี่น่าจะโดนฮะ creep ชนเมื่อไหร่นี่ตีมี่งานเกิดเอาแล้วด้านหลังฮะไอ้มิวสิกเจอของก่อนฮะ ต้องวิ่งมาก่อนแล้วตีมี่น่าจะโดนฮะอืมไม่ได้ยิงไม่ได้ดักลูกกลมๆผม เพื่อนพยายามจะเข้าไป save เพราะผมเรียบร้อยฮะ นี่นะฮะล่วงทีละคนแน่นอนครับผม shutdown หมดเลยฮะ นี่แหละครับผมบัตเตอร์ไฟของเรานะฮะ ผู้ยืนยงครับผม โดดทีหนึ่งเพื่อนตามเพื่อนตายหมดเลย ไปโดดเอาตัวแท้งด้วยนะฮะโอ้โหแล้วรู้ทั้งรู้นะฮะว่าตีมี่มันมีเอาอ่าอมตะนะฮะ ตีมี่มันมีตายเกิดก็ยังจะโดดเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะไปฆ่าเขาซึ่งเขาตายเขาก็ไม่แคร์ฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับผมว่า fight นี้คิดยังไงของเขานะฮะท่านผู้ชมฮะ คือต่อให้เขาตายเขาก็เกิดขึ้นมาฮะแล้วเขาก็ล่อซื้อได้เขาได้ตัวคอด้วย ได้ jungle ไปด้วย แต่ปัญหาคือเพื่อนที่ตามไปพยายามที่จะ save ไม่ให้ตัว pos one ตายถูกป่ะ position one ตายเนี่ยเพื่อนกลับตายหมดเลยแล้วมันเกมมันกลายเป็นโยนเละเลยฮะตอนนี้ สกอร์เป็นสิบสามต่อเก้าครับผม อย่างที่บอกฮะมิวสิกยังเป็นคนที่ยังไม่เข้าถึงป่าอารมณ์ป่านะฮะ ป่านี่มันต้องใช้รายละเอียด detail ในการเล่นเยอะแยะนะฮะสวัสดีครับผมน้องแสนดีครับผมสวัสดีครับ แล้วตีจนตายฮะ ไม่ stun แล้วด้วยนะฮะ
Dominating.
อ้าวแล้วไปลัดเข้ามาได้โอ้จิวกอดได้ได้ดีฮะแต่กลายเป็นว่าขี้ลาฮะจ่าย damage สุดท้ายนะครับผม
Ultimate.
นี่ฮะ ไม่ไหวครับผม
A red team tower has
ไอ้ริวกับไอ้กล้องอยู่ด้วยกันไม่ได้นะฮะคือเละจริงๆฮะ คู่นี้นี่คือต้องแยกกันจริงๆฮะ ริวกับกล้องอยู่ด้วยกันนี่ขี้แตกตลอดเลยฮะ ไอ้ริวโดยกล้องแน่นอนครับผมไอ้กล้องโดยริวแน่นอนฮะ แล้วแอบกันอย่างแนบเนียนนะผม